ทุกคน ฝนติดต่อกันเนี่ยเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว เมื่อวานกับวันนี้พี่เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ พี่ก็ติดฝนอยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้ มันแฉะถนนมันลื่น ออกจากบ้านลำบาก ไม่มีอะไรกินก็ต้องหากินตาม บ้านตามสวนนี่แหละ เก็บผักบุ้ง กินกับน้ำพริกปลาร้า วันนี้พี่สาวให้น้ำพริกปลาร้ามาใส่ตู้เย็นติดเอาไว้นี่แหละ กินของแบบนี้แหละ ไข่ต้มมีไข่อยู่ หาผักมากินกับ ได้แล้วมื้อหนึ่ง กินมันอยู่อย่างนี้แหละ มันออกไปยาก มีกินดีกว่าไม่มีกิน มียังไงกินอย่างนั้น พี่ก็สะดวกแบบนี้ด้วยแหละ พี่เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย ผักในสวนก็พอเก็บกินก็พอมีกินเยอะ มะละกอก็มีตำ แค่มีพริกติดบ้าน มะนาวก็มี พอจะตำส้มตำได้ แต่เช้าเนี้ยตื่นมาขี้เกียจ เอาแบบง่ายๆ ปลาร้าสับไข่ต้ม ลวกผักบุ้งอ่อนๆโอย ว่าแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวพี่ไปกินแล้ว นี่แหละให้มันตกให้มันแฉะอยู่อย่างนี้ทั้งวันแหละ ดูมันไป หญ้าก็ขึ้นเยอะ ได้ฝนนี่โอ้โห ทำพี่นะ ถอนหญ้าตัดหญ้ากันไม่ทันไม่หวาดไม่ไหว ก็ปล่อยให้มันยาวมันขึ้นทีเดียวซะให้เสร็จไปเลย ให้มันขึ้นไปเต็มที่เถอะ เดี๋ยวพอพี่ไม่มีทางเดิน เดี๋ยวพี่ตัดมันเอง ปล่อยมันก่อนให้มันได้ใจไปก่อน ให้มันใหญ่โตไปก่อน ให้มันขึ้นเยอะๆ ให้มันขึ้นเต็มที่ไปเลย พอพี่ไม่มีที่ไม่มีทางจะเดินจะแหวกจะเดินออกไปก็ เออ เดี๋ยวพี่จะตัดมันเอง ขึ้นทุกวัน ฝนยิ่งตกยิ่งได้ใจขึ้นกันใหญ่เลยทีนี้ เอาที่มันสบายใจไปเลย โอเค หิว ไปกินแล้ว เก็บเสร็จแล้ว